สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพร พรหมวิหาร ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนเพชรพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ค่ะ ขอนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่เป็นแบบอย่างได้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะ โดยนวัตกรรมชุดนี้มีชื่อว่า นวัตกรรมสื่อเกมเพื่อส่งเสริมทัศนคติ Innovative Instructional Game for Good Attitude เพื่อส่งเสริมทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 3 โดยใช้สื่อประกอบการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนมีความสุขสนุกสนาน และรักในการเรียน ต่อยอดเป็นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นค่ะ โดยนวัตกรรมสื่อเกมเพื่อส่งเสริมทัศนคติ ได้แบ่งเกมออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มที่ 1 เกมจากโปรแกรม PowerPoint กลุ่มที่ 2 เกมจากเว็บไซต์ wordwall.net และกลุ่มที่ 3 เกมจากเว็บไซต์อื่นๆ ค่ะ แต่ เราจะไปเริ่มกันที่เกมจากกลุ่มไหนก่อนดีนะ แบบนี้ต้องใช้โปรแกรมช่วยสุ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะ
เกมกลุ่มที่ 1 เกมจากโปรแกรม PowerPoint มีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่เกมที่ 1 กันนะคะ นั่นก็คือเกม Mystery Box เกมกล่องแห่งความลับค่ะ เป็นเกมที่มีกล่องตัวอักษรปริศนาคำถามอยู่ 24 กล่อง คือตัวอักษร A ถึง X นะคะ วิธีการเล่นคือแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 ทีมค่ะ ให้นักเรียนสลับกันเลือกกล่องปริศนาและตอบคำถามที่ซ่อนอยู่ด้านหลังกล่อง ถ้าหากนักเรียนตอบถูกจะมีสิทธิ์เลือกค่ะ ว่าจะเก็บคะแนนที่ซ่อนอยู่ด้านหลังกล่องไว้กับทีมตนเอง หรือจะยกให้เพื่อน คะแนนเป็นได้ทั้งจำนวนบวกและลบอาจจะเป็นลบ 200 บวก 200 ความตื่นเต้นก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เพราะนักเรียนจะต้องเลือกก่อนถึงจะดูคะแนนที่ซ่อนด้านหลังได้ และถ้านักเรียนตอบผิด พอเปิดกล่องปริศนาออกมาแล้วปรากฏว่าคะแนนเป็นบวก คะแนนจะไปเพิ่มให้กับทีมฝั่งตรงข้ามค่ะ แต่ถ้าคะแนนเป็นลบก็จะไปลบคะแนนออกจากทีมฝั่งผู้เล่นค่ะ คุณครูสามารถกำหนดข้อคำถามบางข้อให้เป็น free question ได้เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นค่ะ และเกมที่ 2 นะคะก็คือเกม Bomb Game หรือเกมกับดักระเบิดค่ะ เป็นเกมที่เด็กๆจะลุ้นกันมากๆ เนื่องจากกลัวตอบไม่ทันเวลา กลัวระเบิดระเบิดขึ้นมาก่อนค่ะ บรรยากาศในการเล่นจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
Yes.
Are you ready?
Yeah. Yeah.
Let's go.
You are. You are. Yes โทนี่สตาร์ครับผม
Ah, what's your answer?
You are. You are ครับ
The first choice or the second choice?
You are ครับ One one one.
The first or the second?
เรามาต่อกันที่เกมที่ 3 กันนะคะ นั่นก็คือเกม Pick a Card หรือเกมเปิดแผ่นป้ายค่ะ จะเห็นได้ว่าในแต่ละสไลด์นะคะ จะมีตัวเลข 1-18 ค่ะ นั่นหมายถึงมีทั้งหมด 18 แผ่นป้ายค่ะ วิธีการเล่นนะคะ เด็กๆ จะมีสิทธิ์เลือกแผ่นป้ายได้ 3 ตัวเลขเท่านั้น เมื่อแผ่นป้ายไหนโดนเลือกและโดนคลิก แผ่นป้ายก็จะร่วงลงมาเผยให้เห็นภาพที่ซ่อนอยู่ด้านหลัง นักเรียนก็จะต้องตอบให้ถูกต้องค่ะ
เรามาต่อกันที่เกมในกลุ่มที่ 2 กันนะคะ นั่นก็คือเกมจากเว็บไซต์ wordwall.net เป็นเว็บไซต์ที่คุณครูสามารถเข้าไปสร้างเกมได้อย่างหลากหลายมาก ๆ โดยในวันนี้ขอนำเสนอทั้งหมด 3 เกมค่ะ นั่นก็คือ 1. เกม Anagram 2. เกม Quiz Show และ 3. เกม Nest Game แต่ละเกมจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ
เกมที่ 1 จากเว็บไซต์ wordwall.net นั่นก็คือเกม Anagram เกมเรียงคำศัพท์ สามารถเอาไว้ใช้ทบทวนคำศัพท์ได้ คุณครูสามารถใส่ Context Clues และรูปภาพลงไป เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกอ่าน ฝึกตีโจทย์ จากคำศัพท์ที่ได้เรียนมาค่ะ บรรยากาศตอนเล่นจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
To the next D D.
The aliens are
The aliens are cool. So what type of movie it is?
Science fiction.
Science fiction movies. Good job, science fiction. So what is the first letter?
S. S.
S.
C.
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 I. I.
I.
N. E.
C.
S C E.
So how about fiction?
F.
เรามาเริ่มกันที่เกมที่ 2 กันนะคะ นั่นก็คือเกม Quiz Show เกมที่จะช่วยเปลี่ยนห้องเรียนให้กลายเป็นรายการเกมโชว์ และยังสามารถบูรณาการได้หลากหลายเนื้อหา บรรยากาศตอนจัดกิจกรรมจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
Next one.
<laughs> อาจจะได้ก็ได้นะ
ได้เหรอใช่เหรอ
B choice B หรือเปล่า
อ่านว่าอะไร How to pronounce?
B B B.
B get อะไรคะ
Get married. Get married.
Marry, marry, get married.
<laughs> นึกว่าตาย
ก๊อกก๊อกก๊อกเกมนี้สามารถสร้างเป็น QR Code เพื่อให้นักเรียนทบทวนด้วยตนเองได้อีกด้วยค่ะ เกมสุดท้ายจากเว็บไซต์ WordWall ก็คือเกม Maze Game หรือเกมเขาวงกตค่ะ กติกาคือให้นักเรียนอ่านคำถามและเลือกคำตอบ พยายามพาตัวผู้เล่นสีแดงเดินไปหาคำตอบที่ถูกต้อง ระวังอย่าให้โดนศัตรูคือตัวสีฟ้าค่ะ เกมนี้สามารถสร้าง QR Code เพื่อเอาไว้ให้เด็กๆทบทวนได้ด้วยตนเองอีกด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่เกมในกลุ่มสุดท้ายกันนะคะ นั่นก็คือเกมที่มาจากแหล่งอื่นๆค่ะ มีทั้งหมด 3 เกม แต่ละเกมมีที่มาแตกต่างกันเลยค่ะ จะมีเกมอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เกมแรกนะคะคือเกม Quiz Wizard เป็นบอร์ดเกมออนไลน์ คล้ายกับเกมบันไดงู วิธีเล่นคือนักเรียนจะต้องตอบคำถามในแต่ละข้อให้ถูกต้อง ถึงจะเดินไปข้อถัดไปได้ ความท้าทายคือ ระหว่างเล่นบนหน้าจอของนักเรียนจะเห็นได้ว่าเพื่อนๆเดินไปถึงไหนกันแล้วบ้าง ก็จะเกิดความท้าทายอยากจะเดินตามให้ทันเพื่อน เป็นการเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมได้เป็นอย่างดีค่ะ เกมที่ 2 นะคะ เป็นเกมจากเว็บไซต์ ISL Collective เป็นเกมกึ่งวิดีโอ จะมีการดำเนินเรื่องแบบในการ์ตูน แต่จะหยุดเป็นระยะระยะเพื่อให้เด็กๆได้ตอบคำถาม สามารถใช้ทบทวนไวยากรณ์คำศัพท์ และได้ฝึกฟังบทสนทนาที่มีอยู่ในวิดีโอด้วยค่ะ ในเว็บไซต์นี้มีคลิปวิดีโอแบบนี้อีกหลายเรื่องมากๆ บางเรื่องสอดแทรกแนวคิดและคุณธรรมเอาไว้อีกด้วยค่ะ และเกมสุดท้ายนะคะก็คือเกม Who Want to be a Millionaire หรือว่าเกมใครอยากจะเป็นเศรษฐีนะคะ ที่มาของเกมนี้นะคะก็คือสอน Reading Comprehension ทีไร เด็กๆสนใจแป๊บเดียวตลอดเลยค่ะ เนื่องจากเนื้อเรื่องยาวคำศัพท์เยอะรู้สึกท้อนะคะ จึงนำเกมนี้เอามาช่วยค่ะ เกมนี้สามารถเอาไว้ใช้สำหรับทบทวนเนื้อเรื่องและคำศัพท์ใหม่ๆได้ บรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลย
ด่าครู $1,000. Next.
B
B B
B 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 or D?
B B.
B. Okay. Is that your Final answer.
Yes.
อ่า
Yay!
ต่อไป he wrote
ดีครับดี
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอนวัตกรรมสื่อเกมเพื่อส่งเสริมทัศนคติ Innovative Instructional Game for Good Attitude สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ